กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำอันสวยงาม ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขภายใต้การดูแลของขุนเขี้ยวทอง จระเข้ทองคำเกล็ดสีทองระยิบระยับ เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความปลอดภัย ถึงแม้รูปร่างหน้าตาของเขาจะดูร้าย แต่จิตใจของเขาบริสุทธิ์และใจดี ชาวบ้านรู้สึกขอบคุณที่ดูแลพวกเขา และเคารพเขาในฐานะผู้พิทักษ์แม่น้ำและชีวิตของพวกเขา วันหนึ่ง หมู่บ้านที่สงบสุขถูกคุกคามโดยพายุที่กระทันหัน แม่น้ำที่เคยสะอาดใสกลับกลายเป็นโคลนและมลพิษ ชาวบ้านต่างกังวลเพราะแม่น้ำซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของพวกเขาได้เปลี่ยนไป เป็นสิ่งที่อันตรายและไม่สามารถจดจำได้ ขุนเขี้ยวทองสัมผัสได้ถึงสิ่งชั่วร้ายบางอย่าง ที่แฝงอยู่ในน้ำ เขาจึงรู้ว่าแม่น้ำนี้ไม่ใช่แค่แหล่งน้ำมีชีวิตอีกแล้ว แต่กลายเป็นเส้นทางแห่งอันตรายไปแล้ว จากความลึกลับอันสับสนของแม่น้ำโคลนตม วิญญาณร้ายเริ่มปรากฏตัวขึ้น ชาวบ้านต่างพากันตกใจหวาดกลัว เมื่อเห็นร่างมหึมาโผล่ขึ้นเหนือน้ำ ดวงตาสีแดงเรืองรอง ร่างนั้นคืออสูรน้ำที่เคยถูกขุนเขี้ยวทองผนึกไว้ แต่ตอนนี้มันกลับตื่นขึ้นมาเพราะน้ำมีสารปนเปื้อน ขุนเขี้ยวทองตั้งสติ เพราะรู้ว่าการต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านได้เริ่มขึ้นมาแล้ว ปีศาจคำรามเสียงของมันสนั่นไปทั่วพื้นดิน ท้าทายผู้พิทักษ์น้ำ การต่อสู้ที่ดุเดือดเพื่อแย่งชิงแม่น้ำได้เริ่มขึ้น เมื่อขุนเขี้ยวทองเผชิญหน้ากับปีศาจแห่งสายน้ำ สายฟ้าแวบวับไปทั่วท้องฟ้า เผยให้เห็นถึงการปะทะกันระหว่างขุนเขี้ยวทองกับปีศาจหนวดที่เปื้อนโคลนของปีศาจพุ่งออกไป แต่หางอันทรงพลังของขุนเขี้ยวทอง ก็สวนกลับด้วยพลังที่เท่าเทียมกัน ชาวบ้านเฝ้าดูด้วยความหวาดกลัว ชีวิตของผู้พิทักษ์ของพวกเขาตกอยู่ในอันตราย พวกเขาภาวนาด้วยความหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เพื่อช่วยแม่น้ำที่พวกเขารักเอาไว้ ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปสักพัก ปีศาจน้ำก็มองเห็นชัยชนะอยู่ในกำมือของเขา ชาวบ้านตระหนักว่าพลังของผู้พิทักษ์เริ่มลดน้อยถอยลง จึงรวมตัวกันอธิษฐานและให้กำลังใจ พวกเขาสวดมนต์ภาวนาโดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำ เสียงสวดของพวกเขาประสานกับสายลม จิตวิญญาณแห่งสายน้ำตื่นขึ้น และแสงสีทองเริ่มไหลออกมาจากหัวใจของพวกเขา มอบพลังให้กับขุนเขี้ยวทองอีกครั้ง ด้วยพลังแห่งความสามัคคีของชาวบ้าน และความอดทนของขุนเขี้ยวทอง ปีศาจน้ำชั่วร้ายก็ถูกปราบในที่สุด แสงสีทองแห่งความหวังทำให้แม่น้ำกลับมาใสสะอาดดังเดิม และทำให้หมู่บ้านกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อความสงบกลับคืนมา ชาวบ้านก็เฉลิมฉลองชัยชนะของผู้พิทักษ์ของตน พวกเขารู้สึกขอบคุณและโล่งใจจึงให้เกียรติขุนเขี้ยวทอง เพราะรู้ว่าความสามัคคีความศรัทธาของพวกเขาได้ช่วยชีวิตของพวกเขาเอาไว้ได้